โครงการปั่นฝ้าย สายบุญ จุลกฐิน ถิ่นล้านนา จัดโดยมหาวิทยาลัยเนชั่น เป็นโครงการที่สืบเนื่องมาจากโครงการพี่พาน้องเตียวขึ้นดอย ปลูกฝ้าย สายบุญ จุลกฐิน ถิ่นล้านนา ซึ่งตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ต้นฝ้ายที่นิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยเนชั่นได้ร่วมกันปลูก ได้เจริญงอกงามออกดอกออกผล ประจวบกับถึงฤดูกาลเก็บดอกฝ้าย ทางมหาวิทยาลัยเนชั่น จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมและประเพณีการทอดกฐินที่มีมาแต่ช้านาน ซึ่งการทอดกฐินถือเป็นการทำบุญด้วยทรัพย์และอัฐบริขารต่างๆ ที่จำเป็นต่อพระสงฆ์เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาณวัดนั้นๆ
ประจำพระองค์อยู่ตั้งแต่อายุ 45 เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับได้มาทำบุญร่วมกันในปีนี้ ปีที่แล้วท่านก็มาเป็นเจ้าภาพแห่งนี้ รับน้องเตียวรับน้องขึ้นดอยทุกปีเวลาน้องใหม่เข้ามาที่มหาลัยเดี๋ยวนี้มหาลัยเนชั่นลำปางนั้นมีหลายคณะด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะพยาบาลคณะทันต
ซึ่งสมัยพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้พระภิกษุอยู่จำพรรษาณในอารามที่ใดที่หนึ่ง เนื่องจากช่วงเข้าพรรษาเป็นฤดูฝน ชาวนาต้องทำนา จึงกลัวว่าเวลาพระสงฆ์ออกบิณฑบาตจะเหยียบย่ำต้นข้าวจนเสียหาย จึงมีการเข้าพรรษาของพระสงฆ์ ผ้ากฐินเป็นปัจจัยสำคัญที่พระสงฆ์ต้องใช้นุ่งห่ม สมัยครั้งพุทธกาล พระสงฆ์จะนิยมใช้ผ้าห่อศพนำมาย้อมกับสีแกนไม้กฐิน จึงเป็นที่มาของคำว่าผ้ากฐิน วัดสามัคคีบุญญาราม ตั้งอยู่หมู่บ้านหัวทุ่ง ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เป็นวัดประจำมหาวิทยาลัยเนชั่น ทุกๆครั้งที่มีกิจกรรม ทางวัดจะคอยสนับสนุนมหาวิทยาลัยมาโดยตลอด ซึ่งวัดสามัคคีบุญญาราม มีบรรยากาศร่มรื่น เนื่องจากมีที่ตั้งอยู่บนภูเขา เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ซึ่งวัดสามัคคีบุญญาราม เป็นวัดสายปฏิบัติที่มีท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวชิรวิมล เป็นเจ้าอาวาส มีแนวทางการปฏิบัติที่ดี จึงมีเจ้าภาพปวารณาเป็นประธานทอดกฐินทุกปี มหาวิทยาลัยเนชั่นจึงได้จัดให้นิสิตและบุคลากรได้เข้าร่วมประเพณีการทอดกฐินในครั้งนี้ เพื่อปลูกฝังค่านิยมทางด้านวัฒนธรรมให้กับนิสิต และยังนำเอาศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนา เช่น การฟ้อนไทลื้อตำหูก การฟ้อนเจิง การรำกระบองไฟ การฟ้อนโต และฟ้อนวิถีคนเมือง ซึ่งล้วนแต่เป็นการสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของชาวล้านนาที่มีมาแต่ช้านาน และยังเป็นการฝึกให้นิสิตมีใจรักในวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ให้คงสืบไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆจากมอเนชั่นนะครับ